มาค่ะ วันนี้จะมากินซีฟู้ด มีเยอะอยู่นะคะ แต่ว่าเอาทำแค่นี้ให้น้องนนท์ โอ้ยดูหมึกสิคะ สดมากตัวใหญ่มาก อืม เยี่ยมค่ะวันนี้ ยอมร้อนยอมเหนื่อย เพื่อที่ทุกคนทั้งบ้านจะได้อิ่มอร่อยนะคะ กินซีฟู้ดกันค่ะวันนี้ บางทีแม่นี่อาจจะมองกล้องสายตาพอไปตั้งเพศเดี๋ยวตีกล้องมันอยู่ตั้งเพศ คือแบบติดนิสัยไง เวลา ถ่ายคนเดียวอ่ะ จริงๆกล้องแม่นี่จะต้องมองกล้องทั้งฝั่งซ้ายมือของแม่นี่เนาะ แต่แม่นี่ชอบพอตั้งขวา <laughs> ยังไงก็ต้อง คลายความสงสัยกันนิดหน่อยละ แม่นี่เองก็ยังสงสัยเลยว่า จะมองไปทำไมตรงจุด โฟกัสของอันจุดกด คลิปเนาะยังบ่พอติดกล้องหั่นนี่โฟกัสติดกล้องหั่นกะไอ้เนาะแม่นี่ก็ว่าไอ้น่ะอู้กับตัวเองนะ <laughs> นึ่งข้าวเหนียวขึ้นไปหน่อย อ่าใจวิธีการโดยกะละมังเนี่ยใส่เตาถ่านนะเจ้าใส่ถ่าน แล้วก็ตั้งเตาแก๊สถ้าถ่านมันอ่อนหรือถ่านมันเบาแม่นี่ก็จะเปิดแก๊สนะลองใจเทคนิคดีๆมันต้องมานั่งพัดนั่งหวี มันฮ้อน <laughs> โอ้ยจะตายละ มาใส่เข้าไป ลูกชายหิวข้าว เนี่ยซดไปซดพอเตอะ เด้งดึงดึง ตัวใหญ่ไปใหญ่พาโคบออกมาได้เมื่ออี้นะเจ้า พาโคบออกมาได้เมื่ออี้นะเจ้าเนาะ ในกระมังนี่เหรอเนี่ยเนี่ยเนี่ย เอาไว้ทำข้าวต้มให้ลูกวันพรุ่งนี้เช้า อันนี้ก็กินปิ้งย่างไปก่อน น้ำจิ้มก็ทำเสร็จแล้ว คือย่างเจ๊เอี้ยมันหอมกว่าเขาใจไฟฟ้าเนาะ ต่อไฟฟ้าไม่นี่ก็มีนะ ถ้าเป็นพอน้อยอยู่นี่ไปทำบัดทำ ก็ใส่เสียบไฟฟ้าเลย จะว่าจังนั่นก็ได้ แต่มันก็บ่แซ่บ ไฟบ่ฮ้อนกะนี่นะเปิดแก๊สลงไป นี่ คือถ่านมันฮ้อนๆเอี่ย คือถ่านมันดับ ทันสมัยก็เจ้า นี่ก็จะนึ่งข้าวเหนียว พอหน่อยพอหน่อยกินข้าวเหนียวเพราะว่า ตอนกลางวันน่ะเขากินข้าวติโรงงานมาแล้วนะ เป็นข้าวกล่องอะไรอย่างก็ว่าไปที่เปิ่นแจกเปิ่นฮื้อกินน่ะ บางวันก็สั่งอาหารตั้งนอกไปกลับมาถึงบ้านไม่มีข้าวเหนียวนะพ่อ โอ้ อยากกินข้าวเหนียวอีกอ้าวเราก็ต้อง จัดจัดไว้รอ จัดไว้รอพ่อบ้าน นู่นกว่าจะมาค่ะ ดึก วันไหนได้ทันถ้าทันถ้าทันได้ทำคลิป ก็จะได้เห็นพ่อหน่อยแหละแต่ว่าบางทีมันก็ไม่ทันแหละพ่อหน่อยกินข้าวไม่นี้กว่าพาลูกนอนแล้ว ช่วงนี้เขาไม่ค่อยออกกล้อง หาตัวยาก เป็นปีแล้ว แม่นี่ว่างๆแม่นี่ก็จะถ่ายให้ดูอยู่เมื่อวานเขาก็ซ่อมนู่นซ่อมนี่ อ่ะ ดูเหือแม่นี่ไหลหยดปันยางน้ำ ไหลหยดปันยางน้ำเจ้าห้อนขนาดดอก ห้อนขนาด พอกล้วยนะเจ้าเนี่ย กล้วยโอ้หวีสี่สิบบาท กล้วยโอ้ยไม่ได้ลืมให้ดูน้ำจิ้มท่านผู้ชม สี่สิบบาทป้าวิเป็นคนเอามาให้เป็นของสวนชาวบ้าน หวีสี่สิบบาท อันนี้น้ำจิ้มทำไว้แล้วเจ้าแซ่บขนาดเหมาะขนาดเลย น้ำจิ้มอืม กินขนมรองท้องไปก่อนน้องนนท์กิน อันนี้พอแล้วกะลูก ลูกชิ้นนี่ ลูกชิ้นสองไม้ หิวข้าว เออ อันใดตกอะลูก น้องนนท์บอกมันตกพื้นบอกไม่เป็นไรกินได้ ข้าวโพด แล้วก็ เอาขนมปังน้องนนท์ หมดอายุวันที่แปด ว้าย วันนี้ห้าหกเจ็ดแปดสามวันกินทันอยู่หรอกมีหนึ่งสองสามสี่ห้าชิ้น มาใครจะกิน อันนี้กัน ขนมครก แม่เนี่ยหิว อืม อร่อย ร้อนมาก แต่ถ้าออกมาอยู่หลังบ้านนะลมโชยเย็นอยู่จะเปิดพัดลมจอยสักหน่อย ร้อนมากๆเลยค่ะ ร้อน ตากพัดลม ขนมครก อัน อันอย่างเอาจานมา มาเดี๋ยวแม่คีบกุ้งใส่ให้ แม่ไม่ได้เอาหลังกุ้งออกโว้ยลืมอ่ะ ต้องมีขี้กุ้งแน่ๆเลย
ไม่เหรอ
ถือดีๆนะ ถือให้ตรงๆ ตอนแกะลงขี้กุ้งด้วยนะ ข้างหลังอ่ะ แม่ลืมดึงเส้นกุ้งออก ข้างหลังมันจะมี ขี้กุ้งอยู่
โอ้โหไม่เลย
เออ <laughs> มัวแต่เอาข้าวเหนียวออก อันนี้เหรอ อันนี้สุกยัง ยังตรงนี้ยังไม่ค่อยสุกเท่าไหร่ เอาไปไว้หลังบ้านลูก อย่าไปไว้ในบ้านนะมันร้อน ว่าจะกินหลังบ้านนี่แหละวันนี้รอพ่อมาเนี่ย
โอ้ย ต้องกินในบ้านนะ
ในบ้านมันร้อนมาก แล้วก็ กลิ่นมันแรงด้วย
อะไรนะ
หนูเอา iPad มานั่งดูหลังบ้านก็ได้ เบาไม่ค่อยได้แก๊สเตาเนี้ย เบาแล้วมันชอบดับ เอาชิ้นใหญ่ลง เดี๋ยวพ่อก็น่าจะมาแล้วเปลี่ยนกะกันอยู่เนี่ยค่ะ มืดๆค่ำๆนะทำกับข้าววันนี้ วันนี้ทำกับข้าวมืดเลย ย่างอันนี้เสร็จ ย่างรอพ่อ เดี๋ยวถ้ามาถึงค่อยอุ่นอีกทีนึง ข้าวรอพ่อค่ะ กินก่อนเพราะว่ากลับดึกไม่ไหวรอไม่ไหว นี่ ย่างเสร็จแล้ว
โอ้ยตัวนี้มีขี้ทั้งตัวเลย
เดี๋ยวแม่แกะให้ดีกว่ากุ้งอ่ะหนูมากินปลาหมึกมา
กินไม่ได้สักตัว
หนู
ตัวนี้กินไม่ได้เลย
<laughs> แม่ลืม
หนูไม่กินกุ้งไม่กินปลาหมึกด้วย
ข้าวเหนียวแห้งหมดแล้วนะ ข้าวเหนียวแห้งแน่ๆเลยน้องนุ่น แห้งหมดเลยจริงๆด้วยน้องนนท์ตากข้าวไว้กับพัดลม พระเจ้า พระเจ้าจอร์จ ตากข้าวไว้กับพัดลมกว่าพ่อจะได้มากินข้าวแห้งหมด เฮ้ยเหนื่อย เหนื่อยร้อนมากเลยค่ะท่านผู้ชม มากินข้าวรอพ่อ แม่ลูก นี่แหละชีวิตประจำวันใครหารู้ไหม แม่ลืมเอาขี้หลังกุ้งออก เอาไม้จิ้มฟันเขี่ยออก เพราะว่า เวลาย่างทุกครั้งแม่จะทำอย่างนั้นนะลูก แต่ว่าวันนี้แม่ลืม แล้วก็ได้กุ้งไซส์เล็กด้วย น้องนนท์ต้องกินกุ้งไซส์ใหญ่ อย่างเงี้ยเห็นไหมลืมเอาออกมันจะมีขี้อยู่ น้องนนท์แกะไม่เป็นไง อ่ะ ขี้มันดำๆอย่างเงี้ย หนูเดิน ส้อมอยู่ตรงนี้มีไหม หนูเดินไปหยิบส้อมมาให้แม่อันนึงไป ส้อม เพราะว่าน้องนนท์กินเข้าไปแล้วมันจะเป็นแบบเม็ดทรายๆนะ มันแขยง มันไม่กิน ไม่รู้พ่อหน่อยซื้ออะไรมากินเด้อ เขาชอบ ถ้าไปตอนเย็นเขาจะซื้ออะไรที่ตลาด ตลาด ตลาดหนองพุงครับ
อืม
เอาวางไปเลย แล้วแม่ที่บ้านแม่ก็มีกับข้าวแค่นี้แหละ
อืม
วางเลยครับ ครับผม
ไม่มีอะไรครับ
เรื่องอะไรอะลูก
อืม อารมณ์
วันนี้วันเสาร์เนาะ
อุลตร้าแมนโนเจเนเรชั่น
อ๋ออุลตร้าแมนเจเนเรชั่น โอ้แม่ก็เซ็งว่ะกินอย่างเงี้ย คือขี้กุ้งมันอยู่ข้างในเนี่ยมันแกะกินไม่ได้ มันแห้ง
มันหายไปครึ่งตัวมีอย่างใช่ไหม
กิน แบบ ไม่แซ่บอ่ะ สงสัยคงจะได้กินแต่หมึกแล้วแม่ว่า ไม่งั้นก็ต้องเอาย่างใหม่ เสียอารมณ์ <laughs> คือแม่ลืมได้ยังไงเนาะ ปกติแม่ก็เอาออก พอดีแช่กุ้งไว้แล้วก็มัวทำยุ่งแต่ปลาหมึก อ๋อ ตัวนี้ไม่มีโอเค เห็นไหม ตัวเนี้ยไม่มี กินได้ลูก มันจะแข็งหน่อยนะ เจอกุ้งที่เป็นแบบเปลือกอ่อนอะ
โอ้ยหนูไปล้างมือมือเหนียวมากเลย
เอาไปล้างไป น้ำจิ้มจะแซ่บไหม อืม น้ำจิ้มเนาะ เหือจนไหลเข้าตาซิกๆอ่ะท่านผู้ชม ห้างขนาดนักเลยยอง ห้องสุดยอด แม่ลืมแต่แต่นะ ต้องโทษแม่ คือถ้าย่างอย่างนี้อ่ะ ต้องกินก่อนที่พ่อหน่อยจะมา เดี๋ยวถ้าเขาอยากกินก็ย่างใหม่ แต่ว่าต้องเอาหลังออก จะบ่นให้นี้ว่าทำอะไร กินไม่แซ่บ อืม ขอไปล้างมือก่อนเถอะ กินไม่ได้แล้วกุ้งอ่ะ